สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเจ้าตัวเล็กนะคะ พาน้องฮอตพอตเนาะไปทะเลกัน เพราะว่าตั้งแต่น้องฮอตพอตเดินได้นะคะแบบไม่เคยพาลูกไปทะเลเลย ก็วันนี้นะคะ เราจะไปทะเลกัน อากาศวันนี้ค่อนข้างอบอุ่นนะคะ แล้วก็ดีมากด้วยความตื่นเต้น เราจะนั่งรถไฟเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าแบบยังไม่ได้ขับรถเนาะ แต่ไม่ใช่ปัญหาหรืออุปสรรคอะไรของแบมเลยนะ Baby, can you waiting for mommy? คือแต่งตัวแบบแต่งตัวลูกไม่ค่อยเก่งอะค่ะเลยไม่ค่อย matching เลย <laughs> อันนั้นก็เป็นชุดไปทะเลแล้วก็รองเท้าเหมือนรองเท้าไปทำงานเนาะ โอเค let's go โอเคค่ะ เดี๋ยว เราเดินไปสถานีรถไฟกันประมาณอีก ประมาณ10 นาทีรถไฟออก น่าจะทันอยู่ I think you should get in here. เอาลูกเข้าไปนั่งข้างในนะคะ เพราะว่ามันจะช้ามาก ตอนนี้ให้นั่งอยู่ในรถเข็นแล้วนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะช้ามาก น้องเดินช้านะคะ น้อง ไม่เอาไม่เล่นโทรศัพท์แม่สิลูก เดี๋ยวหายกลับบ้านไม่ได้นะ ก็เราเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีร่ม ไว้กางนะคะ แล้วก็มีเสื่อปู2ผืน ผ้าห่มอยู่ในกระเป๋าสีเขียว แล้วก็ พวกนมพวกอะไรอย่างนี้นะคะ ของคุณลูกชาย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันที่นั่นนะคะ เพราะที่ทะเลที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่เมืองไทยที่จะแบบว่ามีเตียงชายหาดให้เราเช่านะคะ คือทุกอย่างคุณจะเตรียมไปเองเลย แม้แต่เต็นท์อะเต็นท์แบบเหมือนเต็นท์ ถ้าอะไรเต็นท์แคมปิ้งอะก็มีคนเตรียมไปนะทุกคนบางทีอะเอาไปขังติดอยู่ข้างในนั้น <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปสถานีนะคะ อยู่ที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานั่งรอประมาณ10 นาทีเดี๋ยวรถไฟมา ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เพิ่งลงจากรถไฟเลยณตอนนี้เลย <laughs> ผมตั้งเลย โอเค เรากำลังจะเดินไปทะเลนะคะ จริงๆ ถ้าเราลงจากรถไฟตอนเนี้ยจะไปทะเลอ่ะ ไม่ไกลมากนะคะ โอเค คือทุกคนคะแบบลืมไปว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ คนเยอะอ่ะ คือตั้งใจว่าจะว่าคนจะน้อยนะคะ เพราะว่าแบมจำวันผิด คือมันเป็นแม่บ้านเนาะแบมไม่ได้แบบว่าออกไปทำงาน บางทีแบมก็จำวันบ้างวันบางทีแบมก็ลืมว่าวันนี้วันอะไรบ้างแล้วตอนออกมาก็แค่นึกอยากจะออกมานะคะ ปรากฏว่าคนเยอะมากทุกคนปกติมาเดินนะ ช่วงโควิดแบบนี้นะ คนจะน้อยมากเลย แต่วันนี้คือแน่นแบบแพ็คมาก ดูทุกคนแบบถือของเล่นทรายแล้วก็ เด็กๆมา ทำกิจกรรมครอบครัวนะคะ เอาเถอะมาถึงที่นี่ละ ก็พยายามเว้นระยะห่างเอา ทะเลที่นี่สวยนะคะ สวยมาก มันจะต้องไปสั่งข้าวกินละ ของเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรทานก่อนนะคะ คือแบบชอบอยู่ร้านนึงคือมันจะเป็นแบบว่าหอยนางรมทอดนะคะ เดี๋ยวแบมจะไปซื้อหอยนางรมทอด มีหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้มี funnel cake แล้วก็มีพวกผลไม้ นะคะ เห็นไหมทุกคนทะเลที่นี่นะคะ ทุกคนเขาจะเตรียมของมาเอง เตรียมร่มเตรียมเต็นท์เตรียมอะไรอ่ะพวกผ้าห่ม เก้าอี้นั่งอะไรเงี้ยมาเองนะคะ สวยไหมทะเลที่นี่ วันนี้น้ำขึ้นมานิดนึงนะคะ ปกติน้ำจะลดลงไปเยอะมากเหมือนกัน สั่งกับข้าวกินก่อนดีกว่า หิวมันยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวไปหาข้าวเช้าทานกันค่ะ นก ดูที่สะพานนะทุกคน คนเยอะมาก โอเค เราจะต้องลงไอ้ตรงทางเดินเนี้ย ซึ่งไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปไปได้นะ อันตรายต่อลูกชายนะคะ ขออนุญาตนี่คือร้านโปรดของแบมเองนะคะ คือมากี่ครั้งก็จะชอบทาน เพราะมันมีเหมือนเป็นหอยนางรมทอดนะคะ แล้วมันก็อร่อยด้วยมีหลายอย่างให้เลือกเหมือนกัน แต่แบมชอบทานอย่างเดียวนะคะ คนเยอะวันนี้เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์แบมลืมไปเนาะ คนมาปั่นจักรยานแล้วก็แวะทานกับข้าว ร้อนด้วย อันนี้เราก็รออาหารของเรานะเนื้อเจ้าตัวแสบจูงมือแม่พาอยากออกจากรถเข็นจะแย่ละ อันนี้ก็จะเหมือนลานสเก็ตบอร์ดนะคะ เขาก็จะเล่นสเก็ตกัน <laughs> ต้องเอารถเข็นวางจอดไว้ตรงนั้นนะคะ เขาก็อยู่ใกล้ๆ นางชอบนกอยากไปเล่นได้นกดูปล่อยมือแม่เลย Go! เดี๋ยวแบมไปขยับรถเข็นมาให้ก่อน Baby boy ก็มีคนข้างๆที่เรานอนอยู่นะคะ เขาก็ให้ของเล่นมาให้ลูกนะคะ เป็นที่เป่าฟองนะคะ แล้วก็เจ้าตัวน้อยก็เล่นทรายแบบสนุกเชียว แล้วก็เละมาก ตอนนั่งรถไฟกลับคงจะลำบากน่าดู หวังว่าคงจะหลับระหว่างนั่งรถกลับ พยายามที่จะไปหาเพื่อนเล่นนะคะ เด็กผู้ชายตรงนู้นเขาไม่เล่นด้วย ก็พยายามเดินตามเขา น่าสงสาร แบมกำลังจะนอนเล่นนะคะ แล้วนางก็เอาทรายมาใส่หัวแบมแล้วก็เอามาโยนใส่แบมนะคะคงหาเพื่อนเล่นดูตัวเขาตอนนี้ เต็มไปด้วยทรายหัวเฮ้เต็มไปหมด <laughs> โอ้ยดูสิอย่าเต็มตัวแบมเลยดูดิฝีมือลูกทั้งนั้น นกพวกนี้ค่อนข้างอันตรายค่ะ ถ้าเรามีของอาหารอะไรเงี้ยมาจิก เคยมาจิกแบมครั้งหนึ่งจิกที่ปลายเท้าคงคิดว่าเป็นอาหาร แล้วเจ็บมากด้วย ก็เพลินดีนะคะ พาลูกมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เขาก็ดูมีความสุขเขาบอกว่าพาเด็กมาทะเลน่ะ มันทำให้เด็กฉลาดแล้วก็ ทัศนคติดีนะคะ เหมือนเขาได้มาปลดปล่อยแล้วก็ได้มาเล่นเป็นอิสระเนาะ ให้วันหนึ่งละกัน เต็มที่เลยลูกเอ้ย แต่น้ำทะเลที่เนี่ยเย็นเย็นแบบเย็นมากๆ ลองสังเกตคนไม่ค่อยเล่นน้ำทะเลนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็น แล้วก็น้ำก็เย็นแบบเย็นเฉียบเลย ที่นี่ไม่เคยมีแบบน้ำอุ่นนะคะ ถ้าอยากจะได้น้ำอุ่นต้องไปแถวฟลอริดาหรือไม่ก็ฮาวายนะคะ โอ้ย ลูกฉัน นี่เราก็อยู่ที่ป๊อปคอร์น เจ้านี้อร่อยนะคะแบมกินประจำ ได้ไป2ถุงไว้ตอนดูหนัง เราลองน้ำสตรอเบอรี่ของเรานะคะ อันนี้มันไม่เคยลองนะ แต่ว่าน่าจะอร่อยเหมือนกัน เพราะว่าพ่อค้าแซ่บมาก อือหือ นะคะ โอเค
Yeah, we sort of bike way down the back bottom.